สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับพามาเที่ยวชมบึงคำศรีนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับฝนหยุดตกแล้วนะครับ บรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับรอบบึงคำศรีนะครับมี พี่น้องประชาชนมาออกกำลังกายกันนะครับ ทุกเย็นแล้วก็ทุกเช้าด้วยนะครับ กับบรรยากาศสบายๆนะครับ ทิวทัศน์รอบบึงคำศรีอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ พามาอัปเดต นะครับ นะครับนานๆครั้งนะครับถึงได้มาถ่ายทำนี่นะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ บรรยากาศเย็นๆสบาย นะครับ หมากับมานำดิบน คนมาหมากับมานะครับ บรรยากาศเย็นๆสบาย นะครับบรรยากาศ น้องน้ำก็ใสสะอาดนะครับ ห้ามประปา เย็นสบายเย็นสบาย ครับ โอ้ไปห้างแล้ว ดูบรรยากาศนะครับน้ำ ใสสะอาดนะครับ แหล่งประปา น้ำดิบนะครับประปาของอำเภอศรีธาตุนะครับ บรรยากาศเย็นสบายนะครับมีพี่น้องประชาชนเดินออกกำลังกายนะครับแบบฟัง นู้นนะครับ บรรยากาศ อากาศบริสุทธิ์นะครับสูด ออกซิเจนเต็มปอดนะครับ ออกกำลังกาย นะครับ ออกกำลังกายทุกเช้าทุกเย็นนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ